ในวันพระ วันที่ ผู้ที่หมั่นฝึกฝนตัวเอง ได้มีโอกาส ในการ บำเพ็ญบารมียิ่งขึ้นไป หน้าที่ของคนเราก็คือการรู้จักที่จะ ปลดเปลื้องทุกข์ให้แก่ตัวเอง อะไรที่มันเป็นภาระอะไรที่มันเป็นทุกข์นะ อันนั้นเป็นหน้าที่โดยตรง ของคนเรา ความทุกข์ของคนเราเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน ทุกข์จาก ความพลัดพราก ทุกข์จาก ธาตุขันธ์ร่างกาย ทุกข์จากความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ทุกข์จากความเหือดแห้งใจ ความคับแค้นใจ ความไม่ได้ดังใจอะไรต่างๆ แม้กระทั่งความเจ็บป่วยของโรค นะของร่างกายที่มัน ส่งผลอยู่ มันก็นำมาซึ่งความทุกข์ เราก็จะเห็นว่าความทุกข์มัน บางทีมันเกิดที่ร่างกาย แต่มันส่งผลถึงจิตใจเรา แม้กระทั่ง ประสบพบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักที่พอใจอย่างนี้ เห็นรูปที่ไม่ดี ได้ยินเสียงที่ ไม่เพราะ ได้กลิ่นที่ไม่อร่อย ได้รับสัมผัสที่ไม่ ดี ได้รับอารมณ์ที่มันไม่ดีเข้ามากระทบใจเรา บางทีความทุกข์มันก็เกิดขึ้นแล้วนะ แต่ว่า มันก็เอามาทุกข์ต่อ มาปรุงต่อ นั่นอาการของความยึดนี่ มันก็เกิดมาเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะว่าเราหลงยึดสิ่งเหล่านั้นนะ พอ ไม่เข้าใจทุกข์ตรงนี้ก็ ทำให้ออกจากความทุกข์ได้ยาก จิตมันไม่ฉลาดนะ จิตมันไม่มีกุศลมันไม่ฉลาด มันก็มาหมายมั่นยึดมั่นเอาไว้ ว่ากายใจนี่เป็นของเรา นะพอตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ทีนี้ก็ไปก่อความทุกข์ให้คนอื่นต่อ ก็โดยการที่ว่ายึดมั่นหมายมั่นในตัวเองนั่นแหละ กายนี่เป็นของเรา เวทนานี่เป็นของเรา มีเราจำได้หมายรู้มีเราคิด ลงในทิฏฐิลงในสังขารตัวเอง มีเรารู้ มีจิตมีกูเป็นผู้รู้ขึ้นมา นั่นลงในสิ่งเหล่านี้นี่ ก็ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ ก็ไปก่อทุกข์ให้คนอื่นต่อทีนี้ ไปสร้างทุกข์ให้คนอื่นต่อ คนอื่นก็ไม่รู้ว่าทุกข์ก็ไปยึดทุกข์ต่อทีนี้ ก็เลย เป็นเชื้อโรค ที่มันลุกลามไปทั่วโลก ดังนั้นคนที่ สะอาดคนที่มียาฆ่าเชื้อ คนที่ถอนความยึดมั่นถือมั่น ในกายในใจนี้ได้ท่านจึงเป็นคนที่ ไม่ทุกข์กับความทุกข์ ความทุกข์มันก็มีเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ ยึดมั่นหมายมั่นว่ามันเป็นเราทุกข์ เป็นของเราขึ้นมา ดังนั้นความประพฤติการกระทำคำพูดอะไรต่างๆมันก็จึงเป็นไปเพื่อความไม่ก่อทุกข์ให้แก่คนอื่น แล้วก็ไม่เป็นการก่อทุกข์ให้แก่ตัวเองด้วย นะไม่พูดให้คนอื่นทุกข์ ไม่ทำให้คนอื่นทุกข์ ไม่คิดให้ตัวเองทุกข์นะ เพราะว่าไปคิดให้คนอื่นทุกข์ไม่ได้ แต่ว่าคำพูดกับการกระทำก็มาจากความคิดนั่นแหละ ดังนั้นคิดเบียดเบียนคนอื่นมันก็เท่ากับการเบียดเบียนตัวเอง นะ อันนั้นผู้ที่ ฝึกฝนตัวเองทั้งหลายนั่นก็หมายมั่นเพื่อจะ หมายมุ่งเพื่อจะยึดความหมายมั่นตัวนี้ หมายมุ่งในการเพื่อดับทุกข์ต่างๆที่ มัน เกิดขึ้น ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่การละตัณหาเนาะ ละตัณหาความอยากที่มันมีในใจ ในกามตัณหาความทะยานอยาก ไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าใคร่น่าพอใจ วิภวตัณหาการยึดเอาไว้ ในความมีความเป็นอย่างนั้น อยากได้รับการยอมรับอยากดีอยากเด่นอยากดัง อยาก สารพัดอย่างอยากเนี่ยนะมันก็ เป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์ พอไม่ได้มาก็เสียใจก็ทุกข์ พอได้มาก็เหลิงใจอยากที่จะยึดเอามาไว้อีก อยากได้อย่างนั้นอีกอยากเป็นอย่างนั้นอีก หรือว่าวิภวตัณหา มันก็อยากที่จะไม่อยาก ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่อยากได้ยินเรื่องราวไม่อยาก ที่จะเห็นรูปที่ไม่สวย ไม่อยากได้ฟังเสียงที่ไม่เพราะ อยากแต่ฟังแต่คำสรรเสริญ ไม่อยากฟังคำนินทา อันนี้คือความอยากเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอยากที่จะไม่อยาก นี่ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เหมือนกัน ดังนั้นท่านจึงให้ เรานี่ ละความอยาก ละความอยากใน ความมีความเป็น ในกามตัณหาอาการที่จิตมันทะยานอยากไป แม้ว่าเราต้องใช้กามา เราต้องใช้กามนั่นแหละ ต้องใช้รูปกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ทั้งหลายนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้แค่เป็นเครื่องอาศัย ไม่ว่ากระทำด้วยความอยาก ถ้าเราทำด้วยความอยากเหล่านั้นมันก็ จะนำมาซึ่งความทุกข์นะ หรือว่าตัว ภวตัณหาก็ตาม ในเป็นนามธรรมในส่วนที่ว่าจิตมันทะยานอยากไป นะความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทั้งหลาย มันก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานะ หรือความไม่อยากก็ตาม ถ้าเราไม่ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นก็คือการยอมรับ ยอมรับความเจ็บป่วย ยอมรับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเข้ามากระทบ กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ คือระลึกรู้นะ ระลึกรู้สิ่งเหล่านั้นนะ จิตตอนแรกเนี่ยมันก็จะหลงอยู่เป็นธรรมดา แต่การฝึกเราก็ฝึกจากจิตธรรมดาแล้วนี่แหละ เราไม่ได้ไปปรุงแต่งจิตอะไรมากมาย ก็ฝึกจากจิตหลง จิตหลงก็รู้ว่าจิตหลง ก็รู้ขึ้นมา จิตเราอยากก็รู้ว่าจิตมันกำลังอยาก จิตเราเครียด ก็ระลึกรู้ว่ามันกำลังเครียดนะ ก็คือการยอมรับในผลที่มันเกิดขึ้น เราอย่าไปเติมตัณหา ถ้าเราไปเติมตัณหามันก็พาให้ไม่จบ เหมือนกับเราเอาต้องการดับไฟนั่นแหละ เราก็เอาไม้ไปใส่ เอาใบไม้ไปโปะ มันก็เหมือนจะดับลงนะตอนแรกเนี่ย แต่ว่าพอ ถึงไว้สักพักหนึ่งเนี่ย มันก็ลุกโชนขึ้นมาอีก เพราะว่ามันยังไม่สิ้น เชื้อ นะ ยังไม่สิ้นเชื้อเพลิง มันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกได้ แต่ว่าการถอยไฟ การลาไฟ การไม่ใส่เชื้อเพลิงให้มัน มันก็กลายเป็นการดับตัณหาดับไฟตรงนี้ แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่เติมเชื้อ ตัณหาได้ ก็คือการที่ ไม่ไปยินดียินร้ายกับมันนะ ความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในกายในใจเราก็แค่ระลึกรู้ เราก็แค่รู้มันว่ามันกำลังแสดงผล ให้เราเป็นอย่างนั้นอยู่ นะมันจะสุขจะทุกข์ เราก็ไม่ไปยินดียินร้ายกับมัน นี่ก็เรียกว่าเป็นการถอนตัณหา นะพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านถอนตัณหาได้กระทั่งรากนะที่เราสวดกัน นะถอนตัณหาได้กระทั่งราก แล้วก็ไม่ วางทุกข์ลงไปได้แล้วก็ไม่แบกมันขึ้นมาอีกนะ แต่ถ้าเราฝึกฝนเราก็จะวางแบกๆนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆฝึกฝนอดทนขัดเกลากันไป มันจะวางจะแบกจะวางจะแบกจะแบกจะวางอะไรก็ตาม ในใจของเรามันยังไม่มีปัญญามากพอ ที่มันจะสละละวางคืนธรรมชาติเหล่านั้นได้ ต้องอาศัยการเวลานะ ต้องอาศัยความอดทนความภาคเพียร ทั้งศีลสมาธิปัญญานะ ที่มันมีมาครบพร้อมนั่นแหละ มันถึงจะวางลงปรงเป็นเย็นได้ เข้าใจกระบวนการของธรรมชาติได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ อยากให้เราเข้าใจศึกษามันก็คือ การยอมรับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานี่แหละ อย่าไปคิดต่อปรุงแต่งให้มัน อะไรที่มันเกิดขึ้นมากระทบในกายในใจเราเนี่ยมันก็เป็นครูของเรา นะความทุกข์ก็เป็นครูของเราอย่างหนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บที่เรา รับอยู่เป็นอยู่ มันก็เป็น สิ่งสิ่งหนึ่งเหมือนกัน นะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง อยู่ด้วยกันกับมันนั่นแหละ เราไม่ตายด้วยโรคหนึ่งก็ตายด้วยโรคหนึ่งนะแล้วว่าเป็นช้าเป็นเร็ว มันไม่ได้เกี่ยวที่อายุมากหรืออายุน้อยหรอกถ้ามันจะเจ็บป่วยขึ้นมานะกรรมมันส่งผลเนี่ยมัน ซื่อสัตย์อย่างนั้น มันซื่อตรงอย่างนั้น ในกรรมส่วนอื่นก็เหมือนกัน กรรมทุกทางกายเนี่ยหรือว่าบางคนก็มีกรรมที่มันทุกทางใจ ได้รับผัสสะอารมณ์ที่มันไม่ดีนะ เห็นรูปที่ไม่สวยได้ฟังเสียงที่ ไม่เข้าหู นะได้รสที่ไม่อร่อยได้ร่างกายสัมผัสที่ มันไม่ดี ได้ยินเรื่องราวที่มันมีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นมาในใจ นะเรื่องราวเกิดของความทุกข์เนี่ยอาจจะต้องกังวลกับคนนั้นคนนี้ นะทุกข์กับญาติทุกข์กับที่ทำงาน สัมพันธภาพกับเพื่อนอะไรต่างๆที่มันปรากฏขึ้นนะ มันก็เป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ให้เราทำอะไรไม่ได้หรอกเราก็เรียนรู้ยอมรับมัน ทำยังไงได้เราเกิดมาทุกข์พอแรงละ เอาความทุกข์นั่นแหละมาสอนตัวเอง นะอะไรที่ทำได้ก็ทำไป อะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปอย่างนี้นะ พยายามที่จะ สังเกตสำรวจ จิตใจตัวเอง นะในแต่ละวี่แต่ละวัน ไม่ให้มัน ฟูฟูแฟบแฟบ เนี่ย ฟูมากมันก็แฟบมาก แฟบมากมันก็ฟูมาก จิตเรามันแกว่ง ถ้าเราฝึกระลึกรู้บ่อยๆบ่อยๆเข้ายอมรับมันบ่อยๆเข้า จิตมันก็จะฉลาดขึ้นมา มันก็จะเริ่มเห็นความเกิดดับของความยึดมั่นถือมั่นละทีนี้ ว่าความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่เที่ยง แต่มันจะเห็นความเกิดดับได้มันก็ต้องมีสติ อัตโนมัติขึ้นมาก่อน สร้างสติ นะภาวนาก็คือพัฒนาสติให้มันมีขึ้น จากที่สติหายก็ให้มันมีขึ้นมานะ ทั้งสติสัมปชัญญะนั่นแหละ เป็นตัวปัญญาที่มันคอยไปวาง มันวางของมันเองนะจิตมันวางมันเอง วางทุกข์ของมันเอง ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วเราจะไม่ทุกข์นะ มันก็ทุกข์เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะไม่ยึดไม่แบกเอาไว้เหมือนเดิม อาจจะทุกข์นานทุกข์น้อยนั่นนี่คือระยะเวลา ที่ว่าจิตเรามันพัฒนามากหรือว่าพัฒนาน้อย ถ้าเราพัฒนามามากมันก็วางทุกข์ได้เร็ว นะกระทบแล้วมันก็กระเทือนแล้วมันก็ดับไปอย่างนี้นะ จนว่ามันสมบูรณ์นั่นแหละนะ ถ้ามันสมบูรณ์มันก็ ไม่กระทบไม่กระเทือนละทีนี้ นั่นคือเป้าหมายของเราเดี๋ยวเราต้องฝึกฝนไป ถ้ามันยังมีสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่มันคอยเป็นเสี้ยนน้ำตามใจเราอยู่นั่นก็แสดงว่า เราก็ต้อง ดูมันไป ก็ต้องยอมรับก็ต้องทำความศึกษามันไป สติปัฏฐานสี่นั่นแหละเป็นบ้านของเรา เป็นที่โคจรของสมเด็จพ่อ พระพุทธเจ้าท่านก็มีสติปัฏฐานนะเป็นบ้าน เป็นเครื่องอยู่ ว่าเราก็เหมือนกัน ถ้าเราเดินตามพ่อแล้วก็ เดินตามสติปัฏฐานนั่นแหละ เป็นเครื่องอยู่ กายทุกข์ก็รู้ว่ามันทุกข์เวทนาเกิดก็รู้ว่าเวทนามันเกิด จิตมันฟุ้งซ่านมันแส่สายก็ระลึกรู้ ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น นะมันกำลังรับวิบากดีหรือไม่ดีอยู่ ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะธรรมารมณ์ต่างๆก็ปรากฏขึ้น นั่นคือ ที่โคจร นะเป็นที่ให้เราได้ระลึกรู้ มี ความตระหนักรู้ สังเกต สังกาดู สังเกตเห็นอารมณ์นั้นให้มันชัดเวลาเข้าไปดูอารมณ์ เห็นความทุกข์ต่างๆระลึกรู้ว่ากระบวนการเป็นอย่างนี้นะ รู้ให้มันชัดนะ การเข้าไปรู้ชัดเนี่ยมันก็เป็นตัวปัญญา นะศีลสมาธิจะสมบูรณ์ก็ต้องมีตัวปัญญาด้วย ที่มันประกอบร่วมนะ เราอย่าไปตีโพยตีพาย หลงสังขารหลงวิญญาณตัวเองนะ ถ้าเราทุกข์มันเกิดขึ้นนะแสดงว่าเราหลงละหลงไปละ หลงสังขารหลงวิญญาณ หลงสัญญาตัวเอง ความทุกข์มันเกิดขึ้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ แล้วก็คอยสังเกตดู ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะสวดมนต์กัน เมื่อเช้าผม สวด
น้อมจิตระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย กราบพระพร้อมกันกราบ กราบ